สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันนะคะ เช้าๆนะคะ ก็มาดูน้องแมว สวยๆ เช้าๆมาดู พฤติกรรมน้องแมวสวยๆเลยค่ะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากัน ทำอะไรลูก ทำอะไรครับ โอ้ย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  อันนี้ใครเนี่ย สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรมาแม่ดิ สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไร หนูชื่อทองเทาค่ะ หนูชื่อทองเทาค่ะสวยงามมากเลยค่ะ เบิ้งพี่น้องงามงาม น่ารักค่ะน่ารัก ก็ดูพ่อเขา ดูคุณพ่อเขาเอา ใครเนี่ยใครเนี่ยตัวเนี้ย ทองเทาทองเทาทองเทา ดูเจ้าหมีทอง สวยงามมากเลยค่ะ สวยสวยเจ้าทองเทาค่ะพี่น้อง เป็นแม่เขา หนูจะไปไหนลูกหนูจะออกข้างนอกเหรอ ออกไม่ได้นะลูกข้างนอกอะ ทองเทาคะ ทองเทาคะทำอะไรลูกทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ไหนล่ะใครอยู่ข้างหลังเนี่ย ใครอยู่ข้างหลังเนี่ย นะลูก
อยู่ข้างบน
ฮะ ใครเนี่ย คนเนี้ยอยู่ข้างไหน โอ้น่ารักมากเลยใครเนี่ย เจ้าอะไรเจ้าอะไร เจ้า ทองสี่พันค่ะพี่น้องเบิ้ง ตัวใหญ่เบ้อเลย ดูใครดูใคร ดูคุณพ่อแล้วลูก ทองสี่พันครับ ไหนคนไหนอยู่ข้างล่างมาหาแม่สิ นอนลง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 หันหน้ามาหันหน้ามา กวางทองค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่กวางทอง อันนี้ใครนอนลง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  ไม่ยอมนอน ดื้อสุดๆ ชื่ออะไรกัน นี่ ให้ถ่ายแล้วนะครับ ทองเทา ทองเทาคะ สวัสดี FC ลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อทองเทาค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน เช้าๆด้วยค่ะพี่น้อง เช้าๆที่บ้านพักครู จะเล่นตามภาษาเขา มาเล่นมาลูกมา <laughs> ไม่ยอมไม่มาเลย จ๊ะเอ หนูชื่อกวางทองค่ะ จ๊ะเอ หนูชื่อกวางทองค่ะ กวางทองแสนสวยค่ะ กวางทองกับเสือทองนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ หนูเป็นพี่น้องกันค่ะ ไหนดูแม่ดูถ่ายรูปสิ ปาดสวยงามมากเลย น้องกวางค่ะพี่น้อง ผิวสวยขาว หนูชื่อน้องกวางกับน้องเสือค่ะ น้องกวางทอง กับน้องเสือทองค่ะ น่ารักค่ะพี่น้อง น่ารัก ดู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  ดูกวางทอง ดูกวางทอง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ FC ทุกท่าน ที่กดเข้ามาให้กำลังใจ ในเรื่องของการถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ของคุณพ่อง่าม ชมชื่น แล้วก็ในเรื่องของ วิธีการดำรงชีวิตของแมว แล้วก็ ในเรื่องของ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะเด้อ พอเพียงเลี้ยงชีพ พอมีพออยู่พอกินค่ะ นี่ค่ะ เขาอยากออกไปข้างนอก ออกไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวสุนัขรออยู่นอกบ้านแล้ว เดี๋ยวสุนัขกัด ไปไม่ได้นะลูกเนาะ สวยไหมคะเนี่ย แมวครูคำพันธุ์นี่อวบหมดแล้ว ไปไหนครับ ไปไหนครับผม นี่ค่ะ ไปไหนครับ มาแล้ว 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 ทองดำมาแล้ว ใครเนี่ยอยู่ข้างหลังแม่นะใคร หยอกกันตอนเช้าๆ เจ้ากวางทองกับเจ้าเสือทองค่ะพี่น้อง จะหยอกพี่เลยพี่ เดี๋ยวพี่กัดเอา นี่ค่ะ น่ารักมากเลย โอ้ย น่ารักจังเลย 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 ไหนมาดูสิ ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน สองพี่น้องสองนามสกุลทำอะไรกัน นอนลง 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 เออ นั่นแหละ สวยจังเลยค่ะ โอ้ น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ เขาดูอะไรกันไม่รู้ น่ารักมากๆ เลยค่ะ โอ้ สวยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกับน้องแมวสวยๆ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ